ย้ำนะครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับเพิ่มเป็น10คู่
กล้าออกอาวุธอย่างเดียวเวลาไม่ต้องตกใจเลยนะเขามั่วๆมาไม่ต้องตกใจนะพลิกออกข้างยังไงที่บอกเคยสอนกล้าทำ
ออกก่อนเลยดาวออกก่อนเลยออกไม่ออกซ้ายหน้าออกดีซ้ายหน้าดิไป ซ้ายหน้าดี นั่นแหละ
ดี เขาขยับมาหวด
เขาจับมาหวดไป
เก็บ
ออกข้างไป
ออกข้างไปอย่าถอยตรงอย่าถอยตรงออกข้างไป
อะไรเลยเนี่ยดักเตะไปเตะ ออกก่อนออกไม่ออก
หน้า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  ดี สายหน้าสายหน้า
ไปสายหน้าดี นั่นแหละสายหน้าดีไป
ดีแล้วพี่ออกข้าง
ถีบไปดักถีบแรงไป ดึงอะไรไม่ออกถีบไปก่อน
กระแทกเข้าไปกระแทกถีบไปถีบหน้าขาถีบท้องอะไรว่าไป ลงรวมบนหนักกว่านี้ลงรวมบนหนักกว่านี้
ขึ้นลำตัวขึ้นลำตัว
อย่าลึกเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เอาจมูกเข้ามาเลย
ซ้ายได้ดักซ้ายได้
ดักศอกเลยดักศอกเลย
กดลงมากิน กดลงมาลูดลงมา
ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้โอ้โหชกง่ายตายเดินก็มาหาเกียร์ดักแทง ดักแทงด้วยดักแทงด้วย ตี ตีไว้ ช่วยเชียร์ด้วยดิ
ไปยาว
ดักแทงด้วย
ออกข้างไป ออกข้างไป ออกข้างไปเตะเลย หัว
ตีโอ้ยตั้งไว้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 
ออกข้างไปออกข้างไปหัว ออกข้างได้หัว
ตั้งไว้ตีตีแปะตีแปะตีแปะไว้ ดีมากดีมากดีมากสวยสวย
จะต่อยเขี่ยขาหน้าด้วยดาวเขี่ยขาหน้าด้วย ใกล้
ไม่ ตีตั้งไว้กดไว้ตี ตีตีโอ้ย ดีมากดีมาก
สายยาวดาวสายยาว
สายยาว
สายยาวดาวสายยาว
ตี ตีแม่ตีแม่ตีแม่ไปตีข้าตีข้าตีข้าเอ้ย
มีดักแทงเนี่ยดาวเขาเดินมาดักแทง
กระแทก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 ไว้กระแทกกระแทกไว้
กระแทกไว้
แทกแทก แทกแทกแล้วถีบโอ้ย ตี โอ้ยตั้งไว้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 
ซ้ายศอกซ้าย
ดีมากดีมากดีมาก นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวนิดเดียวนิดเดียวเตะเป้านานกว่านี้เตะเป้านานกว่านี้
เขาหมดแล้ว ทีบด้วย
ถีบถีบถีบท้องถีบท้อง
ท้องอ่ะจิกเข้าไป
ยกยกถีบ
จิกยังไง
ถีบ
เตะซ้ายด้วยซ้ายยัด
เอ้ยตีตี ดีมากดีมากดีมาก
มืออย่าประมาท
มือยาวมามือสูงมือสูง
แรง
ตีตี เขามองเวลาเหมือนกันเขาหมดเหมือนกัน
30 วิ
30 วิ30 วินิดเดียว
ออกข้างมาออกข้างมาดาวออกข้างมาลูก
เฮ้ยกระแทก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 กระถีบ
กระแทกกระถีบไปออกข้างมาอย่าถอยตรง
อย่าถอยต้องอย่าถอยต้อง
ออกข้างออกข้างตบออกข้าง
โอ้ย ดีเอ้ย8 วิ8 วินิดเดียว
เตะไปแล้วดอกเตะไปแล้วดอก
เย้ เดี๋ยวหายใจลึกดีมาก กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ดาวเหลือ3 นาทีเองนะ เหลือแค่3 นาทีนะต่อยแบบเมื่อกี้ดีแล้ว เอาผ้าขึ้นเอาผ้าเปียกปิดหน้าดิเอาผ้าปิดอย่า ผมหัวไว้ ดาวไม่ต้องถอยดีไม่ต้องวนหนีเยอะนะชกแบบเมื่อกี้เลย ชนะแล้วแต่ว่าชกแบบเมื่อกี้เลย โอเคไหมดีมากดีมากดีมาก กล้าออกไม่ต้องตกใจดียืนนิ่งๆนั่นแหละดีแล้วกระแทกกระแทกแล้วถีบดักเตะแล้วกอดแปะไว้คาเชือกแค่นั้นเอง ยกนี้เขาจะมามั่วต้นๆนะมือสูง
เตะยัดเข้าไปอ่ะดาว
มือสูง
เข้ามาเตะยัดมึงเขี่ยขาหน้าแรงๆก็เตะให้ดีเตะขาหน้าแรงๆมือดีมืออย่าตกมือเก่งแน่นๆเลย มือเก่งแน่นๆเลย
หายใจลึกหายใจลึก
ยกสุดท้ายครับผม3 ยกครับ3 ยก สบายสบายนะครับสบายสบาย เรียนลงครับเรียนลง ตอนนี้นำไปประมาณ51แล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยฟันยางออกไม่ใช่นี่หว่า
ตบหัวเยอะๆตบหัวเยอะ ยกสุดท้ายนะครับยกที่3นะครับเดี๋ยวละ
จบดิ
ไอ้น้ำเงินนี่ต้องออกหมัดออกศอกอย่างเดียวแล้วนะ ตอนนี้เกียรติดาวก็ผิวปากไปเรื่อยนะครับกันหมัดอย่างเดียวนะครับ
สายยาว กระแทกกระแทกไปกระแทกกระแทกไป กอดไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้
ออกข้างไปออกข้างออกข้าง นั่นแหละออกข้างไปแล้ว
ถีบถีบเนี่ยถีบอย่าถอยตรงไม่ถอยตรงถีบถีบจิกไปถีบจิกไป ถีบจิกไปถีบถีบขาถีบท้องไป ถีบ กูต่อยท้องแรงกว่านั้นมึงทนได้
ไปเลยเดิน
ไป ไป ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งเลยตั้งตั้ง เฮ้ยเก่งเก่งเก่งเบาเบา สายยาวสายยาว เฮ้ยขวางไว้ขวางตีตีตีแหม ขวางได้แทงเลย ทีเดียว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 
สบาย
ตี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 
เดี๋ยวมีถีบด้วยดาวมีถีบด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเดินมามีถีบด้วย
เบรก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 
ดี
เบรกด้วยเบรก
โชว์เลย
เบรกเบรก
โชว์เลย30 วิโชว์เลยอย่าหนีมากนะโชว์เลยโชว์หมดเวลาแล้วโชว์ได้ โชว์ได้ หมดเวลาไม่โชว์หนีนั่นน่ะ
เดินไป
โชว์เลยเด้
ไม่ได้เดี๋ยวพลาด เบรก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 
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
10 วิ10 วิ10 วิ
5 วิ5 วิโชว์หน่อยได้เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยโชว์หน่อย ลีลาหน่อยมวยโอเค
ขอโทษเขาขอโทษเขาขอโทษเขา ขอโทษที่มึงมาด้วย
การจะยิ้มนะครับห้ามยิ้มกรรมการห้ามยิ้ม ถ่ายรูปนะอย่ายิ้มนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปใหม่
เต้นโชว์อย่าร้องไห้นะวันนี้ไม่ร้องไห้แน่นอน โอ้โหเอาไงดีเอาไงเสมอแดงชนะ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว